โอเคครับผมคันนี้นะครับเป็น Lifan LF สองห้าศูนย์นะครับคันนี้สวยมากๆเลยครับ ทรงฮาร์เลย์เลยคันนี้นะครับผม รถจด สามสิบ สิงหานะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ คันนี้เครื่องสองสูบนะครับ V-Twin นะครับผมท่อคู่ สวยมากครับ สวยมากจริงๆนะครับ ผมจะค่อยไล่ไปให้ดูนะนะครับผม สวยจริงๆนะครับเนี่ย รถอย่างนี้ ไม่รู้จะหาได้อีกเมื่อไหร่นะครับ คือเป็นของแรครับ หายากมากนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับผม เพราะว่า ถ้าผมขายไปแล้วเนี่ย ถ้ามีออเดอร์มาใหม่เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะหาได้เมื่อไหร่นะนะครับผม ใครสนใจก็รีบมาเลยนะครับ นี่ฮะสวยมากครับ เครื่อง V นะครับ นี้ สองสูบ เสียงเพราะมากครับ ทรงฮาร์เลย์เลย ครับ โครเมียมเต็มคันนะครับ โครเมียมเกรด A เลยนะครับคันนี้ เงางามมาก เนี่ยฮะ ยางหลังนะครับ แม็กหน้าแม็กสิบแปดนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลย นะครับ โอเค ค่อยๆไล่ไปเลยนะ ให้ดูทรงรถรอบตัวละนะครับผม รอบคันละ เนี่ย ช่วงนี้จะงามมากเลยนะ โครเมียมจะเงาสุดๆนะครับ ฝนจะตกละนะครับ นี่ฮะ โอเค ผมจะไล่ให้ดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ นี่ผมถ่ายไกลให้ดูละนะครับ หางถึงสวยมากครับ เงามากเลย นะครับผม เนี่ย สะท้อนตัวผมเลย เนี่ยฮะ เงา ดูเงาครับ เงาจริงๆ ครับ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยฮะ ไล่ให้ดู ค่อยๆไล่ส่งให้ดูนะครับ เนี่ย สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกัน เพราะจริงนะครับ เสียงเครื่องคันนี้นะครับผม สองสูบ สองร้อยห้าสิบซีซี นะครับ เนี่ยฮะ ไม้หน้าปัดเป็นประมาณนี้ หัวฉีดนะครับ หัวฉีดทำงานนะครับผม เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับ เสียงจะเพราะมากครับ เพราะจริงๆนะครับ สองสูบ เนี่ยฮะ ท่อคู่นะครับ งามมากเลย งามมากๆเลย นะครับ ไฟหน้า ดูไฟหน้ากัน นะครับ เนี่ยฮะ แต่สวิตช์แทนค่อนข้างไกลแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ สูงต่ำติดหมดนะครับ เห็นไหมเอ่ย จะเป็นประมาณนี้ นี่ฮะ เนี่ยครับ สวยมากครับ ทรงของเขาเนี่ย สวยจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเบิ้ลฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่า ตรงนี้จะเป็นรอบนะฮะ ตรงนี้จะเป็น รอบดิจิตอลตรงนี้เป็นรอบแอนะล็อกนะครับมีสองรอบ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเสียงดัง เกรงใจชาวบ้านเขา เพราะมากครับสวยมากคันนี้นะครับผมใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับราคาถือว่าไม่แรงแล้วนะครับผมเครื่องสองสูบ V Twin นะครับ สวยจริงๆนะครับผมทรงนี่โอ้โหอมตะเลย นะฮะแล้วก็รถอย่างนี้ผมไม่รู้นะจะหาได้เมื่อไหร่นะครับนานๆจะมาทีเลยนะครับ เนาะใครสนใจรีบมาเลยนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับขายไปแล้วผมไม่รู้จะหามาได้อีกเมื่อไหร่ นะครับผมจะมาออเดอร์ผมผมก็ไม่รู้ว่า ผมจะหาได้อีกเมื่อไหร่ นะนะครับเสียงเสียงนี่เพราะมากนะครับ โอเคครับผมสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวยจริงๆนะฮะเนี่ยฮะ โอเค ตอนนี้ประมาณนี้ครับสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผม ยินดีนะครับมาดูตัวจริงได้เลยนะครับดูความงามของเขาได้เลยนะคันนี้นะครับผมโอเคโอเคครับสำหรับคันนี้ก็สวัสดีครับผมเนี่ยผมจะค่อยๆไล่ให้ดูอีกทีนึง ฝั่งนี้สวยจริงๆนะครับเป็นฝั่งที่ผมชอบที่สุดแล้ว โอเคครับสวัสดีครับโอเคคันนี้ลืมไปนะครับผมลืมบอกไปนะครับคันนี้มีเบาะหลังมาให้ด้วยนะครับผมเนาะสำหรับคนที่อยากจะ มีคนซ้อนท้ายนะครับเนี่ยใส่ให้คนซ้อนท้ายนั่งได้นะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใส่น็อตข้างหลังตรงนี้ตัวหนึ่งเนาะแค่นั้นเองนะครับผมมีหมดให้หมดแล้วนะครับสำหรับ Lifan LF สองห้าศูนย์นะครับคันนี้เนาะ โอเคครับ